สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะจะพามาเล่น HIIT Strength Training ค่ะ สิบห้า ท่า Exercise วันนี้ไม่ซ้ำเลยค่ะ ได้คาร์ดิโอ burn สุดๆ แล้วก็กระชับกล้ามเนื้อด้วย ในเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีค่ะ เป็นเซตที่จะทำบ่อยมากๆ
To leave myself behind. Looking for a better place, not to stay alone.
มาคาร์ดิโอกันสักหน่อยนะคะ ด้วยท่า knee butt kick ค่ะเพื่อนๆ เอาขาของเรานะมาแตะก้นเลยนะคะ แตะไวๆ แล้วก็แตะเร็วๆได้เลยค่ะ ท่านี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้ burn ต่อเนื่องไปกับแจเลย
I was broken and isolated.
ท่าในวันนี้นะคะเหมาะสำหรับมือใหม่ค่ะ ไม่ได้ยากจนเกินไป ดัมเบลเนี่ยใช้แค่คู่เดียวนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ขวดน้ำแทนได้นะ จริงๆแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยโฟกัสในเรื่องของการ burn คาร์ดิโอต่อเนื่องไปทั้งวันค่ะ วันนี้เล่นเสร็จแล้วนะคะ ยังจะรู้สึกว่ายังเหนื่อยอยู่นะคะ แล้วก็หัวใจเต้นเร็วมากๆเลย แต่ถ้าใครไหวสามารถเล่นซ้ำอีกเซตถึงสองเซตได้ค่ะ
Funny how the tables turned. Didn't think I'd go this far, but here we are, the end. Now you're just a lesson learned. A slowly fading memory.
ในท่านี้นะคะ squat ค่ะ เราจะบริหารกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็สะโพกกันนะคะ ยืนเท้ากว้างประมาณช่วงหัวไหล่เลยค่ะ แล้วก็ปลายเท้ากับเข่าเนี่ยชี้ไปทางเดียวกันนะ เราจะหายใจออกตอนที่เราดันตัวขึ้นมานะคะ เกร็งก้นเกร็งสะโพกเอาไว้ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ค่ะ หายใจเข้าเราจะค่อยๆย่อตัวลงมาจนต้นขาขนานกับพื้นนะ พยายามเข่าไม่หุบเข้ามาหากันด้วยค่ะ
'Cause this time you crossed the line. 'Cause this time you crossed the line. This time you crossed the line. Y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 ou crossed the line.
เพื่อนๆมาเป็นการ warm up ไปกันก่อนค่ะ เซตนี้เนี่ยไม่ได้ยากเกินไปที่มือใหม่จะทำได้เลยนะคะ สามารถเล่นตามใจแบบนี้ทุกวันได้เลยนะคะ เพราะว่าเซตนี้เนี่ยก็จะเป็นการ burn แล้วก็เป็นการ warm up ไปในตัวด้วยนะคะ
Back again, square one. Tried to leave myself behind. Looking for a better place, not to stay alone. Gain our trust and you chose to break it. Asked for truth, but you only fake it. Thought you said what we had was sacred. It's a Lies, all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save this, so don't try.
นี้ให้เราสลับมานอนลงบนแมทเลยค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนะคะ เอาข้อศอกวางลงไปเลยค่ะ ซ้ายขวา แล้วก็ยันตัวขึ้นมานะคะ ท่านี้จะต้องออกแรงจากกล้ามเนื้อแขนแล้วก็หัวไหล่เยอะเลย
Funny how the tables turned. Didn't think I'd go this far, but here we are, the end. Now you're just a lesson learned, a slowly fading memory, so I can breathe again. Gain my trust and you chose to break it. Asked for truth, but you only fake it. Thought you said what we had was sacred. It's all lies, all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save this, so don't try. 'Cause this time you crossed the line.
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆยังไหวอยู่นะคะ วันนี้เนี่ยเล่นตามแจไปก่อนนะ เพราะว่านอกจากจะ burn แคลอรี่ดีแล้วค่ะ เพื่อนๆยังได้กระชับกล้ามเนื้อในทุกๆส่วนของร่างกายด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ขาก้นนะคะ แล้วก็ยังได้แขนกระชับด้วยค่ะ
This time you crossed the line. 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 This time you crossed the line.
มาค่ะ เรามาทำคาร์ดิโอต่อเนื่องกันต่อเลยนะคะ ให้หัวใจแล้วก็ heart rate ของเราเนี่ยยังสูงไว้ตลอดเลยค่ะ การทำคาร์ดิโอนะคะ นอกจากจะช่วยลดน้ำหนักได้ดี burn แคลอรี่ได้เยอะแล้วค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าหลังจากเราทำเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะยัง burn ต่อเนื่องไปทั้งวันด้วยนะ
Swola, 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 swola. When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, hola,
จัดคาร์ดิโอกันต่อเลยค่ะเพื่อนๆกับท่า burpee ค่ะ กระโดดมาทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ชูแขนขึ้นไปสูงๆค่ะ กระโดดพุ่งตัวไปข้างหลังอกแตะพื้นค่ะ แล้วก็กระโดดกลับมาแบบนี้ทำต่อเนื่องเลยนะคะเพื่อนๆ key คือให้อกแตะพื้นนะ พออกแตะพื้นปุ๊บ กระโดดไปทางด้านหลังเลยค่ะ กระโดดกลับมาข้างหน้าทำรัวๆนะคะ จะยิ่ง burn เลย จะขอนิดเดียวนะคะ ใกล้จะจบแล้วค่ะเพื่อนๆ ถัดไปเดี๋ยวเรามา burn กันค่ะเพื่อนๆ เป็นการออกกำลังกายที่เน้นย้ำกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนเลยค่ะ burn แคลอรี่แล้วก็กล้ามเนื้อจะล้ามากๆเลย มาต่อด้วยท่า compound movement นะคะ อีกท่าหนึ่งสำหรับท่า squat overhead press ค่ะ จะได้บริหารกล้ามเนื้อทุกส่วนเลยค่ะ เพื่อนๆทั้งไหล่บ่า แล้วก็ขาด้วยนะคะ เราจะ squat ลงมานะ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะดันดัมเบลขึ้นไปค่ะ หายใจออกดันดัมเบลขึ้นสุดระยะแขนเลยนะ แขนอยู่ข้างใบหูลำตัวตรงไว้นะคะ แล้วก็ตอนลงมาเนี่ยเข่าไม่หุบนะ
When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a drop top in pocket, sola, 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 sola. Sola, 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 sola.
เป็นท่า cardio killer อีกตัวหนึ่งเลยนะคะสำหรับ lunge knee drive ค่ะ เพื่อนๆถอยเท้าไปข้างหลังค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเอาเท้าข้างเดิมนะคะ ยกขึ้นมาสูงๆค่ะเพื่อนๆ หอบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ balance ดีๆตามองไปข้างหน้านะคะ ถอยไปแล้วยกขึ้นมาสูงๆ ถอยไปแล้วยกขึ้นมาสูงๆ ระวังนะคะ balance ดีๆด้วยนะ
See me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a drop top in pocket, sola, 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 sola.
จังหวะที่เพื่อนๆก้าวเท้าไปทางด้านหลังนะคะ ให้เพื่อนๆก้าวไปแล้วยกมือขึ้นมาด้วยนะคะ ชูขึ้นไปเหนือศีรษะสูงๆเลยค่ะ พร้อมกันกับหายใจออกนะเพื่อนๆ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ ตาเนี่ยมองไปที่จุดจุดเดียวนะคะ จะทำให้เรา balance ได้ง่ายขึ้นนะคะ ย่อลงไปเนี่ยจนทำให้เท้าของเราที่ย่อลงไปเนี่ยเกือบติดพื้นได้เลยนะเพื่อนๆ มือชูขึ้นไปสูงๆเหนือศีรษะเลยนะคะ ยิ่งชูขึ้นไปสูงเนี่ยแล้วไปอยู่หลังใบหูได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นเลย สำหรับท่า high knee นะคะ จะเป็นท่าคาร์ดิโอที่ burn สุดๆไปเลยค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆยกเข่าขึ้นมาสูงๆนะคะ เป็นการตีเข่าสูงไปมานะคะ เพื่อนๆยิ่งยกขึ้นมาสูงๆแล้วก็ไวๆเท่าไหร่ก็จะยิ่ง burn มากขึ้นเท่านั้นนะคะ สู้ๆนะคะ เริ่มต้นไปด้วยกันนะคะ ทำไปจนครบเวลาเลยนะ
Stir counterclockwise. I dream of you all night. Feel with the ocean, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me.
ช่วงที่คาร์ดิโอนะคะ จะอยากให้ทุกคนโฟกัสค่ะ ทำให้ต่อเนื่องแล้วก็ไม่หยุดพักเลยนะคะ คาร์ดิโอจะค่อนข้างไวนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็เพื่อจะทำให้เราเนี่ยมีอัตราการเต้นหัวใจที่สูงขึ้นค่ะ จะได้ burn แคลอรี่ได้มากขึ้นด้วยนะ
This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side. We're burning so bright. Oh, oh, oh. Feel the ocean, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it
สลับมาเล่นท่าหน้าท้องกันบ้างค่ะเพื่อนๆ เราจะนอนลงบนพื้นค่ะเพื่อนๆ เราจะเป็นการปั่นจักรยานกลางอากาศนะคะ ยกศีรษะขึ้นมาค่ะ มือของเราถือดัมเบลไว้นะคะ พยายามให้หลังล่างของเรากดติดแน่นกับพื้นไว้เลยนะ แล้วก็ออกแรงค่ะ ปั่นเท้ากลางอากาศไวๆค่ะ นอนลงไปบนแมทเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครไหวนะคะ ยกศีรษะขึ้นมาแบบแจได้ค่ะ ท่านี้คีย์นะคะ อยากให้โดนหน้าท้องมากๆนะคะ ขาของเราเนี่ยเหยียดตึงค่ะ แล้วก็ตีไวๆเลยค่ะ หลังจากที่เราทำนะคะ เราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยบางคนนะคะจะเกร็งคอค่ะ แล้วก็ปวดคอค่ะ เพราะว่าเราไปใช้คอนะคะ ออกแรง ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจะอยากให้เพื่อนๆนะ วางศีรษะลงไปที่แมทค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าออกแรงจากหน้าท้องจริงๆนะคะ ขาของเราเหยียดตึงนะคะ ถ้าทำได้นะเพื่อนๆ แล้วก็ตีไวๆค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆ ทำไปด้วยกันก่อนนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องยั้งเลยนะสำคัญในการเล่นหน้าท้องนะคะ คีย์ของเขาก็คือการที่เราจะต้องเกร็งหน้าท้องเอาไว้ตลอดเวลา ไม่จำเป็นจะต้องยกตัวขึ้นมาสูงนะคะ เพื่อที่จะแตะให้เท่ากับที่แจแตะนะคะ เราทำเท่าที่เราไหวเลยค่ะเพื่อนๆขออีก สิบ วิสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ สิบ วินาทีเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆทุกคนทำได้ค่ะ แข็งแรงค่ะ You can do it จบแล้วนะคะเพื่อนๆ สู้ๆค่ะ มาเคาน์ดาวน์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเล่นเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมคูลดาวน์ให้แจด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้จะฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe นะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของแจค่ะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ